สวัสดีค่ะ ชื่อ CHAYANIT WANGMAHAPORN ชื่อเล่นชื่อขนุนนะคะ วันนี้ก็เริ่มต้นฝืดๆนิดนึงนะคะ แบบ ไม่มีอะไรมากก็เบอร์ดี้เท่าที่เบอร์ดี้ได้ไปเรื่อยๆ แต่ว่าพอมาจบวนเก้าหลุมหลังก็เริ่มแบบทำเบอร์ดี้ได้มากขึ้น พัตต์ลงมากขึ้น แล้วก็ ตอนจบก็มีทั้งอีเกิลแล้วก็เบอร์ดี้ แบบที่ไม่ได้ตั้งใจมาก แต่ก็ทำให้ดีที่สุดอะค่ะ อันนี้เป็นรอบที่ดีที่สุดค่ะ หกสิบสาม นี่คือ best score ก็ตื่นเต้น คิดว่าแบบตอนความจริงยังไม่ได้คิดอะไรมากก็แค่เหมือนพัตต์ให้ดีที่สุด แล้วก็ได้จบรอเชียร์ทุกคนแล้วก็กลับบ้านค่ะ ใช่ค่ะ เป็นแบบเหมือน enjoy ทุกๆอย่างรอบตัว แล้วก็ enjoy กับคนที่เล่นด้วยไปค่ะ เหมือน มันก็เริ่มเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆ แล้วสุดท้ายก็ปิดซีซั่นได้ดีอะค่ะ ก็ดีใจที่มันมีพัฒนาขึ้นค่ะ ก็ซีซั่นหน้าก็จะเตรียมตัวแล้วก็ไปฟิตร่างกายเพิ่มค่ะ เพราะว่ายังต้อง work ในเรื่องนั้นอีกเยอะค่ะเอ่อ ไอ คิว ที ที่เกาหลีนะคะ ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วย หรือว่าเพื่อนๆอยากมาคัดกันก็อย่าลืมสมัครกันนะคะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ